ค่ะสำหรับ STA นะคะรายงานงบของไตรมาส 2 นะคะกำไรสุทธิอยู่ที่ 628 ล้านบาทนะคะสูงกว่าที่เราคาดประมาณสัก 300 นะคะเหตุผลหลักๆก็คือเป็นเรื่องของ Margin แล้วก็ราคาขายของส่วนของยางส่งออกแล้วก็ถุงมือนะคะทำได้ดีกว่าที่คิดเอาไว้เพราะว่าตอนที่สิ้น quarter 1เนี่ยคุยกันเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่าอาจจะปรับราคาขายไม่ได้เต็มที่นะคะตามต้นทุนแต่ว่าออกมาจริงๆแล้วทำได้ค่อนข้างดีนะคะก็ถือว่าดีขึ้น year on year Q on Q เนื่องจากว่า quarter 2 ปีที่แล้วเนี่ยกำไรแค่100เดียวแล้วก็ quarter 1ยังขาดทุนอยู่นะคะทีนี้เนี่ยถามว่าเรามองยังไงบ้างนะคะโดยรวมๆจากการ meeting แล้วเนี่ยทั้งฝั่งถุงมือแล้วก็ตัวยางส่งออกเนี่ย demand ยังค่อนข้างดีนะคะโดยเฉพาะในส่วนของยาง EUDR นะคะในช่วงไตรมาส 2เนี่ยส่งออกไปแล้วประมาณ 5% ของยอดรวมในไตรมาส 3เนี่ยจะขึ้นมาเป็น 15-20 แล้วก็ขึ้นไปเป็น 50% ภายในธันวาคมแล้วก็ตั้งเป้าสูงทีเดียวนะคะ 80% ภายในมีนาคม 25 นะคะถามว่าจากการเฝ้ามองเนี่ยเรามองว่าเขามี potential ในการที่จะขายยาง EUDR เยอะขนาดนั้นไหมก็ต้องยอมรับนะคะว่าโดยระบบของฐานข้อมูลแล้วก็ฐาน supplier นะคะของทาง STA เนี่ยค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ในเรื่องของราคาเองเนี่ยปัจจุบันราคาขายยางธรรมดากับ EUDR เนี่ยยังต่างกันถึง 12% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขาขายยาง EUDR ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยโอกาสในการเพิ่ม margin กับบริษัทเนี่ยยังค่อนข้างสูงอยู่ในส่วนของถุงมือเนี่ย quarter 2อาจจะมีประเด็นในเรื่องของเส้นทางการส่งออกไปยุโรปที่ค่า freight มันแพงนะคะแล้วก็ quarter 3ยังมีบ้างในช่วงของเดือนกรกฎาคมยังไงก็ตามเรามองด้วยทิศทางของราคาถุงมือที่มันผลักต้นทุนไปได้หมดแล้วเนี่ยเรามองว่าเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับตัว STA เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่า STA ดีทั้งถุงมือและก็ยางส่งออกโดยเฉพาะในเรื่องของยาง EUDR นะคะแล้วก็ให้เป็น Trading Buy นะคะ Fair Price อยู่ที่ 22.20 บาทค่ะ
ครับผมก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับทั้งยางแล้วก็ในส่วนตัวถุงมือยางด้วยสำหรับตัว SCA นะครับ
ใช่ค่ะ
ในแง่การเก็งกำไรนะครับดูแนวรับ 20 บาท 20 นะครับต้านบนก็ 21.2 กับ 22 บาทก่อนนะครับก็เป็นคำแนะนำ Trading Buy นะครับจากพี่เพลิร์นนะครับสำหรับตัว SCA ขอบคุณพี่เพลิร์นครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ